ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องริมา Channel อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องริมาก็จะมาปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะมีฟองน้ำสำหรับเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็มีถาด สำหรับรองฟองน้ำเพาะเมล็ดนะคะ
ปลูกอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็จะมาปลูก กรีนโอ๊ค กับ เรดโอ๊ค นะคะ นี่นะคะ กรีนโอ๊ค กับ เรดโอ๊ค ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะมี ช่องนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาเม็ดมาวางในช่องนี้ได้ค่ะ นี่นะคะก็คือครั้งแรกที่น้องริมาเคยปลูกผักเลยค่ะ ยังไม่รู้เลยนะคะว่ามันจะโตหรือไม่โตอะค่ะ จะงอกหรือไม่งอกก็ยังไม่รู้เลยค่ะ โอ้ my god
A few moments later.
นี่นะคะน้องน้องริมาก็เพาะเมล็ดไว้แล้วนะคะ ต้องรอเวลาสองสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวถึงจะไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้นกล้าที่น้องลิมาเพาะเมล็ดไว้นะคะ ก็ อายุหนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องลิมาก็จะมาใส่ปุ๋ยเลยค่ะ
ครับ ต่อไปก็จะสาธิตวิธีการ ผสม ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ ก็จะมีตัว A ตัว B ทำตามขั้นตอนนะครับ ก็จะผสมตัว A เนี่ย ห้าซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร แล้วเราก็จะเทลงไป จากนั้นทิ้งไว้ สี่ถึงหก ชั่วโมง ก็จะผสมตัว B เช่นเดียวกันครับ ห้าซีซี กับน้ำหนึ่งลิตร แล้วก็เทตามลงไป อ่ะ เราก็จะเริ่มจากตัว A ก่อนนะครับ
ปริมาณปุ๋ยนี่ต้องคำนวณจากอะไรคะพ่อ
อ่า ตามคำนวณจากความจุของถาดที่เราใช้ด้วยครับ ถาดที่เราใช้ตัวเนี้ยพอลองคำนวณดูละ จุน้ำได้ประมาณสี่ลิตร พอเราใส่ A กับ B ลงไปสองลิตรมันก็จะ พอดี ครับ โอเค อ่าอันนี้สามซีซี ก็อีก สามซีซี อ่ารวมเป็นห้าซีซีจากนั้นใส่น้ำลงไปหนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรคือพัน มล นะลูก
ใช่
อยากลอง
หนึ่งพันมิลลิลิตร
เดี๋ยวหนูช่วยพ่อใส่
อ่า
ถ้าสามลิตรก็คือ
สามพัน
น้ำน้ำหนึ่งขวด น้ำสองขวดน้ำสามขวด
โอเค เรียบร้อยพอจะใส่เลยนะ
อ๋อ เดี๋ยวค่ะ
อันนี้วิตามิน เอ อันนี้เป็น เอ
ใช่ค่ะนี่ตัว A อ่ะพอใส่นิดหนึ่งอ่ะที่เหลือหนูใส่นะคะใส่แบบพอนี้นะคะ อ่า ใส่เลย
หนักแค่ครึ่งนึงก็หนักแล้วนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ อ่ะค่อยๆใส่ อ่าเก่งมาก
ให้หมดเลยเหรอคะ
ค่ะใส่หมดเลยค่ะลูก โอเค เรียบร้อย
หลังเลิกเรียนทุกๆวันนะคะน้องริมาก็จะมารดน้ำผักนะคะ ตัวนี้นะคะผักของน้องริมาก็โตเก็บทานได้แล้วค่ะ สรุปว่าการปลูกผักของน้องริมาครั้งนี้นะคะปลูกสำเร็จค่ะ เพื่อนๆก็ปลูกกันได้นะคะง่ายนิดเดียว เพื่อนๆลองไปปลูกกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืม กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องริมาด้วยนะคะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ